สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ค่ะในหัวข้อที่ว่าใครที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูพลังงานกันนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนหึงหวงใครก็ได้นะคะ อาจจะสลับกันได้นะคะ ขอขยับนิดนึงนะคะ ผู้อ่านก็กะไม่ค่อยถูกสักทีนะคะ คนที่แอบหึงหวงคุณอยู่นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ในรูปนี้นะคะ คือแมวกำลังนอนหลับนะคะ เขาคนนี้นะคะ อาจจะมีการฝันถึงคุณนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนในฝันของเขานะคะ Six of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนที่มีจิตใจชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เขาอาจจะชอบให้ชอบช่วยเหลือ ชอบทำทานได้นะคะ อาจจะเป็นคนชอบทำบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนมีการปรับเปลี่ยนตัวเองได้ดีนะคะ Two of Cups นะคะ เขารู้สึกรักคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ มองตาแล้วรู้สึกรู้ใจกันนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนโชคชะตา อาจจะนำพาคุณทั้งคู่ให้มาเจอกันนะคะ ในอนาคตนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ The Wheel นะคะ The Lover The High Priestess Six of Swords King of Pentacles The Wheel ใบที่สองนะคะ แม่หมออาจจะต้องเซ็นเซอร์นะคะ ภาพนี้ ก็คือคุณและเขามีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะคะ ในอนาคตนะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาจะนำพาคุณทั้งคู่มาเจอกันนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ The Lover นะคะ อาจจะเกิดในราศีเมถุนได้นะคะ เขาอยากจะโอบกอดคุณนะคะ มีความรักความปรารถนาดีให้กันนะคะ Six of Swords นะคะ เหมือนเขาอาจจะเคย move on ออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณไปแล้วนะคะ King of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ หรือว่ามีความมั่นคงทางด้านจิตใจก็ได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็น The High Priestess นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ ผิวขาวนะคะ ตัวเล็กนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความน่าหลงใหลนะคะ อาจจะดูลึกลับซับซ้อนด้วยนะคะ มาดูไพ่สุขีกันนะคะ อบอุ่นใจ สังคมต้องการ มีทางออก ได้รับ สมหวัง ค่ะไพ่สุขีนะคะ บอกว่านะคะ เขาคนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนดีสำหรับเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ชอบทำงานเพื่อส่วนรวมนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ เมื่อมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ รู้สึกปลอดภัยนะคะ เขากำลังหาทางออกนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ และในอนาคตนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ ถ้าเขาได้ทำตามสิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ ได้ลงมือทำนะคะ เขาอาจจะนำของขวัญมาให้คุณนะคะ มีการมอบของขวัญกันนะคะ ค่ะมาดู Angel Answer กันนะคะ อาจจะมีแสงสะท้อนบ้างนะคะ Opportunity นะคะ ไพ่บอกนะคะว่า ขอให้คุณลองอธิษฐานต่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ1 ปีหลังจากนี้นะคะ หรือภายใน1 ปีนะคะ จะมีโอกาสนะคะ จะมีโอกาส ขอให้คุณลองนั่งสมาธินะคะ หาคำตอบนะคะ หรือว่าลองอยู่กับตัวเองนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่สุขสมหวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ